เหม่อมองฟ้า แม้มันเป็นคืนที่เหงา เอ๊ะ ร้องเพลงนี้แล้ว อยากรู้จังเลยว่าท้องฟ้าอยู่สูงจากพื้นดินเท่าไหร่นะ
ถ้าอยากรู้ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังว่าท้องฟ้าอยู่สูงจากพื้นดินแค่ไหน
ดีเลยครับ ช่วยอธิบายให้ผมฟังหน่อย ผมอยากรู้จริงๆ ครับ
ท้องฟ้าหรือชั้นบรรยากาศของโลกแบ่งออกเป็น 5 ชั้น ชั้นที่ 1 คือชั้นโทรโพสเฟียร์ ชั้นบรรยากาศที่อยู่ล่างสุด ห่างจากพื้นดินประมาณ 11 กิโลเมตร ชั้นนี้มีมนุษย์อาศัยอยู่ และเกิดปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น เกิดพายุและฝน ชั้นที่ 2 คือชั้นสตราโตสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 11 ถึง 48 กิโลเมตร มีแก๊สโอโซนปริมาณมาก และเครื่องบินบินอยู่ในชั้นนี้ ชั้นที่ 3 ชั้นมีโซสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 48 ถึง 95 กิโลเมตร มีอากาศเบาบาง และอุกกาบาตจะถูกเผาไหม้ในชั้นนี้ ชั้นที่ 4 ชั้นโทรโมสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดินประมาณ 95 ถึง 600 กิโลเมตร อากาศในชั้นนี้มีแก๊สชนิดต่างๆ ที่เป็นประจุไฟฟ้า เรียกว่าไอออน ซึ่งสามารถสะท้อนคลื่นวิทยุบางชนิดได้ ชั้นที่ 5 ชั้นเอ็กโซสเฟียร์ อยู่สูงจากพื้นดิน 600 กิโลเมตรขึ้นไป องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมเข้าใจแล้วล่ะครับ